ตั้งคำถามไหมว่าทำไมเด็กเขมรได้เรียน แต่เด็กไทยไม่ได้ทุนเรียน
ครับ
เราลองคิดดีๆนะวันนี้เด็กไทยเนี่ย มีเราเห็นข่าวเด็กไทย เรียนจากไทยแล้วมันด่าไทยไหม ผมวันนี้ผมยังไม่เห็นนะ
ครับ
แต่วันนี้เราเห็นอะไรดีๆที่เราทำให้กับคนเขมรเนี่ย แล้วเขากลับมาเนรคุณคนไทยเนี่ยเยอะมาก วันนี้ผมว่าอยากจะให้ทบทวน นะครับอยากให้ทบทวนนะแล้วก็อีกเรื่องนึง
ครับ
วันนี้ เราคนไทยเราปกป้องเด็กเขมร เราปกป้องเขมรมากเลยนะโอ้ยเรื่องมนุษยธรรม มันก็เป็นสิ่งที่ดีเราเอื้อเอื้ออาทรกับเด็ก นะครับแต่กลับกันวันนี้เกิดอะไรขึ้น กัมพูชาคนกัมพูชาจำนวนมากนะ เอารูปลูกผมไปตัดต่อ ว่าลูกผมเนี่ย ตุยไปแล้ว แล้วก็เอามาลงในโซเชียลล้อเล่นเป็นเรื่องสนุก มากมาย ขู่จะสังหารลูกผม ลูกผมอายุสองขวบ คนกัมพูชา กับคนไทยคนไทยเอื้ออาทรต่อเด็กแต่กัมพูชาเอาเรื่องเด็กมาล้อเล่นขู่ที่จะกระทำเด็ก วันนี้เราต้องมองแล้วนะว่าศีลเราเสมอกันหรือเปล่า นะผมฝากเรื่องหนึ่งไว้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังสำหรับคนที่บอกว่ารักเด็กอยากให้เด็กกัมพูชาได้การศึกษา ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าอยากให้เด็กได้การศึกษาแต่ผมจะเล่ามุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น ผมนะเคยไปผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเด็กเยอะผมว่าผมช่วยไม่น้อยกว่าใครเลยแหละ นะผมไปเจอขอทานกัมพูชาคนหนึ่ง เป็นเด็กอายุสิบขวบ นั่งขอทานอยู่ ผมทำไงรู้ไหม ผมไม่ใจดีผมไปส่งที่บ้าน ผมเจออะไรรู้ป่ะ แม่ พ่อ นอนอยู่บ้านเป็นคนกัมพูชาให้เด็กออกมานั่งขอทานแล้วโดยอ้างว่าเด็กคนนี้ให้มาเรียนหนังสือบอกกับเจ้าหน้าที่บอกทุกคนว่าเอาเด็กมาเรียนหนังสือ แต่เด็กไม่ได้ไปเรียนครับ การอ้างเรียนหนังสือคือบังหน้า เอามานั่งขอทานหาเงินให้พ่อกับแม่ อ่าแล้วก็มีพี่ในห้องอีกสองคนนะก็จะไปเรียนบ้างใส่ชุดนักเรียนออกมานั่งขอทานเพื่อเรียกร้องความสงสาร มันมีอีกมุมนึงนะครับที่หลายคนอาจจะไม่เห็น นะลองอ่าวันนี้ใช่เรื่องเรียนแต่มันมี กัมพูชาบางคนที่ผมเคยเจอเอาเรื่องเรียนมาบังหน้าบอกว่าเอาเด็กมาเรียนแต่ไม่เคยเอาเด็กมาเรียนเอาเด็กมาขอทานและพ่อแม่นอนอยู่บ้านสบายๆก็มี นะครับถ้าจะไฟท์ก็ไฟท์ให้ครบกระบวนการด้วย นะครับแล้ววันนี้สิ่งที่ผมออกมาพูด สิ่งที่ผมออกมาเล่า คนเขมรคนไทยนี่ปกป้องเด็กเขมรวันนี้ลูกผมถูกขู่สังหารไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวปกป้องเลยนะ นะครับไม่มีเลยนะครับนะเออเงียบกริบเลย
ครับ
แหมตอนเขมรนี่แตะปุ๊บโอ้โหทั้งประเทศไม่โอ้เนี่ยแต่ตอนนี้ ลูกผมถูกขู่สังหารเอารูปเด็กตัดต่อมาล้อเล่น นะว่าลูกตุยเงียบนะครับเงียบกันหมด นะครับนะก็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 หวังว่าคงจะรักกันอย่างจริงใจนะครับนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับพี่
ครับ
พี่กันขอบคุณ
กันขอบคุณมากครับพี่กันครับ
ครับครับครับ
ครับพี่กันครับแล้วเอก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
กี่โมง
นะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่โมง
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มสักประมาณสิบเอ็ดโมงก็ได้สิบเอ็ดโมง
โอ้ยสวยเลย
ได้ครับที่ที่ไหน